สวัสดีครับผมลงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับผมวันนี้นะครับ ก็มารีวิวชุดโซนิกให้ลูกค้านะครับ เป็นลูกหกสิบชักสามนะครับผม สเต็ปที่แบบว่าประกอบไม่ง่ายนะครับ แล้วก็ทำง่ายนะครับ ชุดนี้นะครับมาดูข้อเหวี่ยงกันเลยนะครับ ข้อเหวี่ยงนะครับผมสามมิลถาวรนะครับผมน้ำมันเครื่องเข้าทางเดิมดันโลนะครับ ก้านฟอส ตัวนี้ก็เป็นข้อนะครับ ข้อเหวี่ยงนะครับอันนี้เป็นลูกหกสิบนะครับผม คว้านเลยนะครับใส่ลูกสูบซิ่งนะครับผมนี่ครับ เอาลูกสูบออกมาดูก่อนครับ ลูกสูบนะครับผมปลายก้านก็สลักเท่ากับของเดิมนะครับไม่ต้องแปลงอะไรเยอะมากมายนะครับนี่ครับ สามารถใส่ได้เลยนะครับผมสลักเท่ากันนะครับ เพราะว่าก้านสูบตัวเนี้ยเป็นสลักสิบสามมิลนะครับใส่ลูกสลักสิบสามได้นะครับผม แล้วเรื่องของกระโปรงนะครับกระโปรงลูกสูบก็ไม่ต้องตัดนะครับเพราะว่า ลูกค้าเอาลูกสูบมาให้นะครับเป็นลูกซิ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวใส่สลักดูเลยครับนี่ครับก็นะครับ สังเกตว่านะครับ ช่วงกระโปรงลูกสูบนะครับนี่ครับ จะมีระยะห่างนะครับทั้งทั้งที่ยืดสามมิลแล้วนะครับเพราะว่าเป็นลูกแต่งกระโปรงสั้นนะครับผมทำมาสำหรับ ยืดชักโดยเฉพาะเลยนะครับชุดนี้นะครับ ก็เรื่องของข้อจบไปแล้วนะครับ เรื่องของฝานะครับผมก็เป็นฝาสามสิบ ยี่สิบหกนะครับ จิกเบ้านะครับผมตัวนี้นะครับ เพิ่มมาสามซีซีนะครับผมก็ใส่กับแข้งเดิมได้เลยนะครับ เรื่องของประเก็นนะครับผมอันนี้ก็ใช้ประเก็นประมาณสองมิลนะครับ เพราะว่าขนาดหัวลูกสูบเดิมนะครับสิบสามมิลนะครับปาดเหลือสิบเอ็ดนะครับยืดสามนะครับใส่ประเก็นประมาณสองมิลได้เลย นะครับผมจะลองทองแดงเพิ่มก็ได้ใช้โซ่เดิมเสาเดิม นะครับไปประกอบง่ายๆชุดนี้สนใจก็ส่งมาทำได้ครับผม